เรามาถึงยุคที่มีพระปีนเสาประท้วงแล้วก็ไม่พอใจการนำเสนอข่าวนะครับว่าสื่อเนี่ยนำเสนอข่าวทำลายพระพุทธศาสนาจริงๆถ้าเกิดว่าเรามีใจเป็นกลางแล้วก็
อืม ครับ
รับรู้ดูข่าวสารด้วยสติเนี่ยมันจะแยกแยะได้ว่าอะไรคือข้อเท็จอะไรคือข้อจริงนะครับคุณผู้ชมแต่เมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่พระครูรูปนี้นำมวลชนมาที่ช่องสามบรรยากาศค่อนข้างที่จะวุ่นวายโชคดีที่ได้ตำรวจสน.ทองหล่อเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยคือเมื่อวานเนี่ยตอนที่มีการคุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่าแต่ละฝั่งก็มีมวลชนที่เป็นฐานของตัวเอง
อืม ครับ
แล้วมีจังหวะหนึ่งนะครับที่มีฆราวาสเนี่ยไม่พอใจพระครูที่บุกมาช่องสามมันก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมาครับ
อาจารย์อาจารย์ไม่ต้อง อย่าอย่าไปทางนี้ ไปครับ ฝั่งเขาอยู่
ก็โดนไปดอกหนึ่งนะครับก็คือว่ามีฆราวาสเนี่ยเข้าไปซัดด้านหลังแล้วก็ยังคงส่งเสียงโวยวายกันอยู่แต่จริงๆก็ไม่ควรจะเกิดภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคือไม่ดีกันทั้งคู่เนี่ยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระหรือว่าฆราวาสที่ไปนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้พระครูปลัดที่ไปไปยื่นหนังสือถึงผู้บริหารช่องสามเนื่องจากมองว่ามีการนำเสนอข่าวที่ไม่เป็นกลางแล้วก็ทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยเสื่อมเสียและตำรวจเนี่ยก็ให้มวลชนที่มาเนี่ยได้อ่านแถลงการเพื่อเพื่อบอกว่ารู้สึกยังไงแล้วก็มาทำไมวันนี้นะครับ
อืมครับ ใช่ อืม
แล้วก็หลังจากที่อ่านแถลงการเสร็จแล้วเนี่ย หลวงพี่น้ำฝนที่เป็นพระวิญญาธิการคือพระตำรวจเนี่ยก็นำเอกสารจากเจ้าอาวาสวัดสามชุกของสุพรรณที่เป็นต้นสังกัดของพระครูรูปนี้เรียกให้กลับวัด ก็เหมือนคำสั่งว่ากลับมาได้แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าพระครูไม่ยอมรับคำสั่งแล้วก็กล่าวหาว่าหลวงพี่น้ำฝนกับพวกเนี่ยกล่าวหาใส่ร้ายทำให้มีปากเสียงกันอีกคุณผู้ชมสุดท้ายหลวงพี่น้ำฝนก็เอาไม่อยู่นะครับไม่คุยด้วยแล้วเพราะคุยยากหลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายอาคารของช่องสามก็เลยเชิญตัวพระครูปลัดเนี่ยออกจากพื้นที่ไปนั่นแหละครับก็เป็นจังหวะที่มีการชุลมุนเกิดขึ้นที่มีคนปรีเข้าไปต่อยหลังของพระนะครับ
ครับ อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยสำหรับพระครูรูปนี้คุณผู้ชม คือเคยมารอบหนึ่งแล้วที่ช่องสามเนี่ยมานัดแนะบอกว่าเอ้ยเหมือนกับมาประกาศอะ
เออ
บอกเดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะมาหาจะมาหาคุณหนุ่มกรรชัยแล้วจะมายื่นหนังสืออันนี้ก็เป็นภาพตอนที่ไปไลฟ์อยู่ด้านหน้าของช่องสามหน้าอาคารมาลีนนท์นะครับทีเนี้ยไอ้วันที่ไปไลฟ์เนี่ยยังไม่ได้เข้าไปข้างใน
ครับ
จนกระทั่งเมื่อวานเนี้ยไปพร้อมกับมวลชนด้วยเพราะวันที่ไปไลฟ์เนี่ยไปแค่รูปเดียว
อืม
เมื่อวานเนี่ยตอนที่เจอนะครับก็ไปถามหน่อยยังไงอะไรนะครับพระครูปลัด บอกว่า ก่อนหน้าที่จะมาช่องสาม มีตำรวจมีเจ้าหน้าที่นับร้อยเลยนะไปที่สำนักปฏิบัติธรรม จะไปตรวจสอบจะไปค้นนะครับเหมือนกับโดนไล่บี้อ่ะนะครับ
อืม
เหมือนกับเอ๊ะตัวเองทำอะไรผิดหรือไม่ทีนี้เนี่ยก็เลยนำหนังสือร้องเรียนมีภาพ ของพระมีภาพของบุคคลต่างๆที่เคยไปออกรายการในช่องสาม มาด้วยแล้วก็อ้างว่าบุคคลเหล่านี้เป็นคนที่ให้ข้อมูลบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาครับ
เราตกใจมาก ที่กลุ่มบุคคลเหล่านี้นำเสนอ โดยเฉพาะมีพระเกจิดังอยู่องค์หนึ่งนะฮะ หลวงพ่อน้อยหลวงปู่น้อย นำเสนอขนาดว่าให้พระสงฆ์ไปกราบ คนตื่นธรรม เราตกใจมากว่าสังคมมันไปขนาดนี้กันแล้วเหรอ แล้วคุณคุณจะเอายังไง คุณจะเอาทางออกยังไงกับปัญหาเรื่องนี้ ไม่ใช่มาพูดเอาดีใส่ตัวมาทำคอนเทนต์
ในขณะที่หลวงพี่น้ำฝนเนี่ยบอกว่าถ้าย้อนไปตั้งแต่ปี หกสอง เนี่ยชาวบ้านเคยร้องเรียนกับพระรูปนี้ตลอดเลยนะฮะว่ามีการนำบุคคลต่างด้าวไปที่สำนักปฏิบัติธรรมบ้าง มีการสอนผิดผิดถูกถูกซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวบ้านบอกว่าดูแล้วไม่สมควรนะฮะซึ่งพระพุทธเจ้าเองก็สอนให้มีศีลมีสมาธิมีปัญญา มีการสืบทอดพระพุทธศาสนา แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าถ้ามันมีปัญหาจริงๆ อยากจะร้องเรียนจริงๆเนี่ยหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าทำไมไม่ทำตามขั้นตอนของพรบคณะสงฆ์ล่ะซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีโทษกำหนดเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วครับ
มายื่นหนังสือแล้วแต่ไปยื่นที่หนังสือสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัด แล้วก็สำนักพุทธแห่งชาตินั่นเองนี่คือขั้นตอนไม่ใช่มายื่นหนังสือที่ ที่นี่นะครับจะศาสนาใดแล้วแต่นะครับเราควรจะรักแล้วก็สามัคคีกันไว้ไม่ใช่ว่าศาสนานู้นทำใส่ร้ายศาสนาพุทธศาสนาพุทธไปใส่ร้ายศาสนาอื่นไม่สมควรทำโยมอย่าโยงเอาศาสนามาทำให้เกิดปัญหาครับมีกฎของสงฆ์อยู่หมดทุกอย่างถ้าเราจะไปร้องเรียนจะไปทำอะไรแล้วแต่คุณจะต้องไปร้องเรียนตามหน่วยงานที่ถูกต้องนะครับอย่างนี้มันก็คือมันไม่ถูกต้องกับการร้องเรียนนั่นเองครับ
อ่ะทีนี้ก็ต้นสังกัดเนี่ยก็คือที่วัดสามชุกเมื่อวานนี้เจ้าอาวาสวัดสามชุกที่สุพรรณบุรีทำหนังสือขอให้พระครูเนี่ยกลับวัดภายในเจ็ดวันเพื่อสอบข้อเท็จจริงทั้งหลายนะครับแล้วก็บอกว่าพระครูเนี่ยเขามาจากจังหวัดพิจิตรแล้วมาสังกัดที่วัดสามชุกเนี่ยได้
อืม อืม
สี่ถึงห้า เดือนแล้ว พฤติกรรมก็คือ เป็นสงฆ์แต่ไม่เคยจำพรรษาที่วัด
ครับ
นะครับแล้วเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยชอบไปตามสถานที่ต่างๆคุณผู้ชม
อืม
ไปไหนมาบ้างไปทำเนียบรัฐบาล
โอ
ก็เคยมาแล้ว
้ ครับ
ไปร้องทุกข์บนต้นไม้
ปีนต้นไม้ก็ทำแล้ว
ก็เคยมาแล้วเออแล้วคือพฤติกรรมแบบนี้เอาจริงก็คือว่าเป็นนักบวชเนี่ยพฤติกรรมต้องสงบเสงี่ยมนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าค่อนข้างที่จะปั่นป่วนวุ่นวายเห็นว่าเจ้าอาวาส
ครับ
คงต้องขอให้ท่านย้ายออกไปจากวัดสามชุกนะครับก็คือไม่รับที่จะเป็นวัดต้นสังกัดแล้วเนื่องจากการกระทำเนี่ยไม่เหมาะสมแล้วฝากไว้นะครับว่าใช้เวลาในการปรับปรุงตัว
อืม
ไปเล่าเรียนธรรมะ ให้มันไปแตกฉานในธรรมะดีกว่าไหมจะได้เข้าใจความเป็นเหตุความเป็นผลไม่ใช่ว่าคอยตำหนิฆราวาสไปทั่วเลยนะครับคุณผู้ชม
อืม ครับ
ทีนี้ต้องดูกันว่าหลังจากที่มีหนังสือเรียกตัวกลับภายในเจ็ดวันแล้วเนี่ยจะกลับไปหรือไม่เพราะ ถ้าไม่กลับก็ถือว่ามีโทษ
อืม ใช่ครับ
นะครับนี่ก็คือเป็นภาพในอดีตที่ผ่านมาอ่ะก็ให้เวลาอีกเจ็ดวัน
อืม
จะได้กลับไปตั้งหลักแล้วก็กลับไปดูนะฮะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสมควรกับการกระทำหรือไม่อย่างไรนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ